อย่างนี้เพิ่งเพิ่งอิสราเอลยืนเพิ่งลำบาก
อ้าวครับแล้วเข้าช้าไปแป๊บเดียวครับ เห็น creep เข้ากลางเสร็จปุ๊บเจาะปั๊บครับดีแท็กชาลอนและไอพอดโปเข้าไปกด ulti flicker ยัดไปต่อเฟสเลตออฟซับมิชชั่นแต่ว่าขังรวมด้วยไวพิซันและเอเลสเห็นตำแหน่งตรงนั้นครับดูจะไม่ค่อยดีแต่สวยมากๆครับบาเลนเซียการกันป้อมครั้งนี้
โอ้ยผักสวย ไปเปอร์ครับ
โอ้ไปเปอร์มาแล้วครับมาแล้วครับแล้วปาดไปครับมีสิทธิ์ที่จะสวนกลับครับได้ยาวๆแล้วแล้วเก็บไปอีกหนึ่งคนครับและหายไปหมดแต่มีกดเกิดครับเอเลสพยายามจะ
สวยครับพี่ทูโอ้ เกิดครับ
trade damage ให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่ายี่สิบห้าวินาทีและมี creep ด้วยอ้าวเจาะเจาะอ้าวแล้ว
อุ้ย มีคลิปด้วยฮะ อ้าว มีจบได้นะครับแบบนี้
จบได้นะครับยี่สิบวินาทีเลยฮะ
ต้องสลับแทงครับอิสราเอลต้องใจ้เย็นรอนิดนึงรอนั้นมาได้ครับ
โอ ใช่ครับ สิบห้าวินาทีครับ โอ้ไม่ทันครับ
มีโอกาสนะครับมีโอกาสครับมีโอกาสทำได้ครับ
โอ้ไม่ใช่มีโอกาสครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาจะเข้าไปและเก็บเกมนี้ครับบริเตจากการสวนกลับครั้งเดียวที่เขาอดทนรอมานานและกด skill ปิดลงนำ สองศูนย์ ครับบาเลเซีย ซี เอฟ อีสปอร์ต